สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
พี่คิคาวิฮิน้อง
มื้อนี้ผมจะมาสับหวายครับ
พี่ก้อง
มาเรียนทุ่งนาสับหวาย
พี่ก้องอัน พี่ก้องไปดูกล้วยอ่อนกล้วย
<laughs> ครับ
ไปดูพี่ก้องไปดูอ่อนกล้วย
ไปดูแตงโมมีหมากไหมหนุน
ฮะ น้อง
มื้อนี้มาหยังครับ มาทำอะไร
ไม่อยู่ไม่ ไม่อยู่ไม่ไม่อยู่อ่อนกล้วย
มาสับ มาสับหวายบ่ครับ
ไม่ไม่มีชนชับ
อืม นี่ นี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งหญ้าสับหวายนี่สับหวายไปแกง
ครับ
สับหวายไปแกงนี่
โอ้ใช่เอง
อืม
อันนี้ มันมันคือไม้เอง
ไหน
มันคือไม้ มันคือไม้ลงล่าง
มาเบิ่งหวายเด้อพี่น้องเอ้ย
มักม่วงมัก
มาหน่อยกับพ่อมาหน่อยบัดนี้มันว่าแห้งบัดนี้
มักม่วงมักม่วง
ใช้มะม่วง
มะม่วงมามันไม่มี
ไม่มีเหรอ
ใช่
มะม่วงไม่ใช่มะม่วง
มะม่วงไม่มีมามันเอา คนเอาไปกินหมดแล้ว
อืม สับหวายไปเฮ็ดหยังนี่
คนเอาไปกินหมดแล้ว
หือ
ไปแกง
วะ
แกงใส่หยัง
เออใส่
นี่ว่าแกงใส่หม้อเด้
ใส่เฟื่องใส่ให้เฟื่องชื่อไว้หัน อืม
นี่ครับพี่น้องมาเบิ่ง
ทุกอย่างแกงร้อน
คนปลูกไว้
แม่แม่แม่มานี่น้ำหนามด้วยแม่
นี่เหงาหนึ่งพี่เหงาหนึ่ง
เออด้วย
น้ำปักมือหูด้วย
นี่เหงาหนึ่ง ผู้ใดมักขมครับ เครือนี่ยาวแล้วก็ได้พูน
ขี้หมาวัด อยากขี้หมา กดเหยียบขี้หมาเว้ยโอ้ย
ใช่ หัวไอ้ไปเหยียบเด้
อยากขี้หมาเว้ย
เอ้าแพะพุ่นแพะไปนู่นน่ะ
ทำไมไม่บอก
เอิ้นมาเอิ้นมา
อ้ามา ห่วย มา
ไปแล้วพุ่นไปแล้วพุ่น จะแพะไปแล้วพุ่น อันจักลำ
ก็ได้ลำเดียว
อืม
นี่สนาม
ซอหนามมันออกก่อน
น้ำมันเยอะ
หมาหน่อยพ่อหมาหน่อยเว้ย เลี้ยงไว้หลายทำหมาหน่อย
เนี่ยก็อ้อมไม่รู้ว่าขึ้น
<laughs> นี่มาทะไลหนู
ไม่รู้แล้วนี่ก็คือตัวสามตัว นี่ก็
แม่แม่ไปหา
แพนด้าแพนด้า
ไม่เหรอ
อืม แพะก็เลี้ยงครับ
แม่แม่เอางี้มีอีบอก
ให้เราแบบไม่ใช่
เอางี้มีอีบอกแม่
มันเป็นหมากกว่าหรอนกกินเบิด
เป็นเนื้อปอก
อืม
ไอ้ใหญ่นอใหญ่
นี่เงานี่เงานี่
ไหนเอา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 
นี่น้ำมัน
ไหนเอา
น้ำไหว
น้ำไหวน้ำไหว
ไหนหนังต้องบอก
ตัดบ่ระวัง ปักมือเด้อครับพี่น้องนี่
ปักมือบอก
แหลมแห้งเลยนี่
ปักตีนบ่เห็นบ่กัน
คมแห้งแหลมแห้ง
แล้วก็มาได้ปักตีน
ตักกินบอแม่
ปักตีนแหละ ไปฟันหัวหมาหน่อยไปเลย
โอ้ยอย่าไปกัดมัน
เอาเอาเลยบ่ นี่ครับพี่น้อง เอาอีกหนอหนึ่งก็พอแล้ว
ว้าย
นี่ครับได้หกหนอแล้วครับนี่
สีน้ำ น้ำผักกู
นั่นน้ำปักเห็นบ่นั่นน้ำใบปักอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เหลี่ยมเหลี่ยม
มันก็แหลมแล้วแหลมมากเลยนั่นน่ะ
เหลี่ยม
นั่นเห็นไหมนั่น
ทำไมชื่อ
ทิ้งทิ้ง
มันแหลมมันแหลม
เหลี่ยม
น้ำมันแหลม เห็นไหม
ตัดยากอยู่ครับพี่น้องตัดยาก ใบนี่ตัดบ่ฮู้บ่ฮู้สูตรตัดปักมือครับ
อืมเจ็บปวดเลย
ไม่หูปักมือ
อืม
ไม่หูปักมือเลย
วิธีวิธี
มันหนูปักมันเลยเลยนี่
ไม่ปักมือ
วิธี ตัดหวายครับนี่
ทำไมพี่ต้องทำแค่ไหน
สูตรของยายแหม่ม
ที่ของพี่ก้อง ก็เรียกของพี่ก้องสิ
หืม
เรียกของพี่ก้อง
นี่ครับ
เรียกของพี่ก้องดู
เอาน้ำมันออกแล้วน้ำมันออกดิ
น้ำมันเยอะ
ใช้ไม่ใช้ใช้อันนี้ด้วย ไม่ได้
ไป
น้ำมันเยอะ
ไม่ได้อยากเลย
พอแกงแล้วครับ หกหนอเจ็ดหนอ เพิ่นปลูกไว้ยายแหม่มปลูกไว้ ได้ยังมาอีกแล้วบัดนี้
ไว้ม่วนเหมือนหมา
ได้อะไรมาอีก
พี่ก้องได้เสียม
ตรงดิ
โอ้ย นี่เครือเครือมันยาวจงไว้ครับ
นี่ ต้นนี้แมนอยู่บ่
มันจะใช้งาน
ต้นนี้ก็แมนอยู่ตัวสมอง
แม่นมันยาวมันตัดยากมันอยู่ใน เอาอยู่บ่ ตัดได้ก็ตัดติ
ไว้มันตรงบ่
มันต้องใช้เลื่อย มีดมันสั้นมันสิปักทิ่มมือ
ไปเรื่อย
เว้ยค่ะ
ไปไป
ที่น้ำสุด
เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
พุดดิ้ง
โอ้ย
พุดดิ้ง
ไปครับพี่น้อง
นี่เป็นงอหนึ่ง
ตอนนี้
ไป เอาอยู่บ่
มันยาวอยู่ดิมัน
ยาวก็สับ ได้อยู่ ไปครับพี่น้อง
นี่ครับ
โซ่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเบิ่ง
เออ
เอ้ยเพิ่นได้มักขมเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ผลงาน ผลงาน นี่นี่แล้วมันเศร้าบน
ก็มันขายจักบาท
หานอเศร้า
อ่าเนาะสาว
หกนอ ปลูกก็จะกิน ปลูกไว้ก็จะกินเพราะว่าปลูกก็บ่ได้กินละ
จะกินหรือว่าไปไปกินเปล่า
ซื้อเขาก็แพง
ไม่ใช่
แกงแกง
ใช่ไหม
ใช่
ขมๆ
อ้าว
ไหนจะเรียนมีดแต่
เอามีดมาทำไมล่ะเอ้า
อย่าเรียนมีดติล่ะ
ท่านก็บ่ถือข้างเลยเดี๋ยว อะไรปากมือ
ปลูกเบิดทุกอย่างครับพี่น้องเลย โอ้ยกล้วยมันก็มี
มันแก่แล้วเสือ
ใช่
เอามาเนี่ยมันที่บ้านเพิ่นนี่
มันสิแก่แล้วล่ะ
ไม่ ไม่หน่อยเลยเลย ที่ปาดไว้นี่
ครับพี่น้องก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อย่าเพิ่งไปไป
เอาพูดพ่อจะบ๊ายบายไปละบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
ไปไป
บ๊ายบายท่านผู้ชมด้วย